อัปเดตอาการน้องวิทย์แดนเซอร์โตเกียวมิวสิกบุเจ้าขานะฮะหลายคนอาจจะรับทราบแล้วหลายคนบ่ทันได้ทราบนะฮะหลังจากเพิ่นเกิดอุบัติเหตุนะฮะเพิ่นได้อ่านอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหมู่เจ้านะฮะล่าสุดนะคะอ่าเอื้อยจินนี่ซีโฟนะฮะหมู่เจ้าขาโตเกียวมิวสิกเพิ่นก็ได้อ่าโพสต์ไว้นะฮะว่าแบบนี้หมู่เจ้าขารับข่าวดีอีกเรื่องนะฮะวิทย์เริ่มลืมตาได้แล้วค่ะแต่ยังไม่เต็มร้อยนะฮะรอรับข่าวดีของเธออยู่นะต้าวิทย์สู้ๆนะคะพวกฉันรอเธอเสมอคิดถึงเธอเสมอรีบๆตื่นขึ้นมาให้พวกฉันเล่าหลายๆเรื่องให้เธอฟังนะแล้วก็ใส่อีโมจินะคะอ่าแล้วก็แฮชแท็กไปที่วิทโตเกียวมิวสิกนะฮะในใจความนะฮะอ่ามีพี่ผู้นึงนะคะเพิ่นได้เข้าไปอ่าเยี่ยมน้องวิทย์และเพิ่นก็ได้อัปเดตเล่าอาการสู่เจนนี่นะฮะพี่เจนนี่ซีโฟให้ฟังนะคะได้ใจความดังนี้โมเจ้าขาพี่ไปหาวิทย์มานะตอนเที่ยงนะฮะอ่าดีใจจะร้องไห้นางลืมตาขึ้นมาดูโต้งด้วยนะฮะแล้วก็มองหน้าเลยประมาณเกือบหนึ่งนาทีได้บุเจ้าขาเป็นสัญญาณที่ดีนะโอ้ยสมหญิงขนลุกนะคะขนลุกนะคะขอให้หายไวๆขอให้แข็งแรงไวๆนะฮะนะที่นางพยายามลืมตามามองนะฮะแล้วก็อ้าปากเหมือนจะพูดสองรอบนะฮะเออเหมือนแบบ นึกภาพนะฮะเหมือนคนกำลังอยากเว้าอยากจะเอออยากเว้าน้ำเฮานะอยากสื่อสารมันบอกค่ะนะแล้วก็ขยับทั้งตัวนะฮะขยับตัวนะฮะแรงมาก พอหลับตาลงก็น้ำตาไหลเหมือนนางจะร้องนะลืมลืมตาได้ข้างเดียวข้างขวาบุเจ้าขา นะแล้วก็บอกว่าเหมือนนางน่าจะตื่นแล้วครับแต่ยังไม่ตื่นเต็มที่หรือร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ลืมตาได้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากครับนะหรือตื่นมาแต่ไม่มากเท่าไหร่นะคะโอ้โหเอ่ยเจนนี่ซีโฟก็ตอบไปเลยนะเย่เย่เย่จะร้องไห้แล้วก็ใส่อีโมจินะคะเห็ดน้ำตาซึมนะดีใจจังในความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่นะคะรอวิทย์ได้สติดีนะนะคะอยู่ข้างๆวิทย์นะโต้งนะพุทธเจ้าขานะคะผู้ผู้ซื้อว่าโต้งนี่จักเป็นผู้ใดนะคะสมหญิงบลูก็ขอกราบประทานอภัยหรือจะเป็นอาญาติหรือพี่น้องวิทย์ก็ได้นะคะขออภัยข้อมูลตรงนี้นะคะสมหญิงบ่แน่ใจว่าผู้ซื้อโต้งนี่ซื้อว่าจังใดจังใดทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็ขอบารมีนะฮะคุณศรีพระรัตนไตรสุสิ่งสุยางนะศักดิ์สิทธิ์กับปกครองบ้านครองเมืองนะคะในเมืองขอนแก่นนะขอให้น้องวิทย์หายเร็วๆนะฮะแข็งแรงเร็วๆนะฮะอยากได้เบิ่งความน่ารักของน้องนะฮะต้าวิทย์นะนางน่ารักอย่างนี้เจ้าขาเวลาน้องไลฟ์สดไลฟ์อะไรนะสมหญิงสอบเป็นนางเบิงนะคะอยู่กับคุณแม่นะฮะไลฟ์สดกับคุณแม่ที่บ้านก็เหมือนกันน่ารักผู้เจ้าเอ้ยน่า